สื่อต่างประเทศโหมเลย ตกลงแล้วเนี่ยธนาคารกลางของบ้านเราและกระทรวงการคลังชูไอเดียฮะเก็บภาษีคนซื้อทองคำที่ขายซื้อขายบนออนไลน์นะฮะถ้าหากว่าใช้เงินบาทซื้อขายแล้วก็เจอเก็บภาษีแน่ๆนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย สื่อต่างประเทศโหมเลย ตกลงแล้วเนี่ยธนาคารกลางของบ้านเราและกระทรวงการคลังชูไอเดียฮะเก็บภาษีคนซื้อทองคำที่ขายซื้อขายบนออนไลน์นะฮะถ้าหากว่าใช้เงินบาทซื้อขายแล้วก็เจอเก็บภาษีแน่ๆนะครับ ท่านผู้ชมครับกระแสข่าวตรงนี้เนี่ยออกมาจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กเมื่อวานนี้นะครับถือว่าฮือฮามากๆในช่วงบ่ายจนกระทั่งส่งผลให้อะไรฮะบาทนี่อ่อนลงไปต่ำสุดในรอบหกสัปดาห์เลยนะฮะก็มีแนวคิดอย่างนี้เพราะว่าสำนักข่าวบลูมเบิร์กเขาก็รายงานกันออกมานะครับว่าคือธนาคารกลางของบ้านเราพูดง่ายๆก็คือแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับกับทางด้านของกระทรวงการคลังเขาใช้คำว่ากำลังมีการพูดคุยหารือกันนะครับว่าจะใช้มาตรการอะไรมาหยุดยั้ง คือโจทย์หลักๆเนี่ยอยู่ที่ค่าเงินบาทซึ่งมันแข็งเกินทีนี้พอโจทย์รองลงมาก็คือสาเหตุก็คือทองคำเมื่อมีราคาสูงทำนิวไฮเมื่อไหร่เนี่ยค่าเงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้นไปมากขนาดนั้นนะฮะไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าภาคการส่งออกเขาก็ปวดหัวถูกไหมฮะภาคการนำเข้าเขาเองก็ปวดใจถูกไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเลขการส่งออกเนี่ยนะครับในช่วงสี่เดือนสุดท้ายถูกคาดการณ์ทุกสำนักอยู่แล้วครับว่ามันจะชะลอตัวลงและลงไปเยอะเพราะว่าตัวเลขการส่งออกอนาคตถูกดึงไปใช้ในเจ็ดเดือนก่อนหน้านี้แล้วยิ่งถ้ามาเจอในช่วงของครึ่งปีสุดท้าย ซึ่งเจอค่าเงินบาทมีปัญหาอย่างนี้ก็เท่ากับว่าความหวังที่จะเห็นการส่งออกถึงเป้าเนี่ยมันเป็นไปยากลำบากมากๆทีนี้พอกระแสข่าวตรงนี้เกิดขึ้นก็ทำให้สำนักข่าวต่างประเทศบลูมเบิร์กเขาก็รายงานถูกไหมครับว่าหนึ่งในนั้นคือการใช้มาตรการภาษีเฉพาะ เขาจะเรียกว่าเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะ แนวคิดเข้างี้ฮะถ้าท่านผู้ชมซื้อขายทองคำบนระบบออนไลน์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะฮะแล้วทำการซื้อขายด้วยสกุลอะไรรู้ไหมฮะเงินบาท เขาจะเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะ กระแสข่าวนี้ออกมาเมื่อวานนะฮะคือจริงอยู่ครับว่ามันเป็นการชูไอเดียหรือว่าอาจจะเป็นมาตรการที่ตั้งใจจะทำแล้วแล้วก็โยนหินถามทางออกมาก็ได้แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความไม่ชัดเจนคืออะไรรู้ไหมฮะ จะเก็บอัตราภาษีเฉพาะกับคนที่ซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใช้เงินบาทเนี่ยจะเก็บอัตราเท่าไหร่สมมุติว่าจะเก็บจริงเก็บเท่าไหร่ สองมีผลวันไหนนี่ไงฮะอันนี้คือสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนกันเลยนะฮะก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ย นักลงทุนที่อยู่ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยทิ้งเงินบาททันทีครับ สามสิบสามจุดแปดแปด ก็ไม่อยู่จนไปถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ เป็นเงินบาทที่อ่อนค่าได้ที่สุดในรอบหกสัปดาห์เมื่อวานนี้นี่นะครับ ความผันผวนของการปรับเปลี่ยนราคาทองคำทั้งวันเนี่ยถึงได้เยอะแล้วก็ไปปิดจอดตรงที่ราคาอะไรฮะสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เดิมคือ ห้าหมื่น สี่พันเก้าร้อย เห็นไหมฮะนี่แหละครับงั้นถามท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่ารับได้หรือรับไม่ได้ฮะถ้ารัฐบาลจะเก็บภาษีซื้อขายทองคำ ใครคิดว่ารับได้พิมพ์รับได้ใครคิดว่ารับไม่ได้พิมพ์รับไม่ได้ส่งมาเลยนะครับเอาเอางี้เอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมคิดว่าโอเคหรือไม่โอเคฮะถ้ารัฐบาลจะเก็บภาษีซื้อขายทองคำ ถ้าใครโอเคพิมพ์โอเคถ้าใครไม่โอเคพิมพ์ไม่โอเคส่งมานะครับอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆนะครับผมว่าคนที่อยู่ในวงการตลาดทองคำเนี่ยนะครับก็คงจะกังวลพอสมควรนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยซื้อมาขายไปดีๆก็ไม่เคยเก็บภาษีถูกไหมครับทีนี้พอเก็บภาษีขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือโจทย์ของทางรัฐบาลเนี่ยเขาบอกเขาแก้ได้สองนัดสนิทเลยนะฮะคือหนึ่งแก้เงินบาทไม่แข็งค่าต่อไปได้ สอง ทำให้เรื่องของการส่งออกทองคำบ้านเราก็จะชะลอตัวลงเพราะว่าเริ่มมีการเก็บภาษีถูกไหมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนคือเงินบาทก็จะไม่ผันผวนมากจนเกินไป ก่อนที่จะมาถึงเมื่อวานให้ข่าวกันเนี่ยนะเงินบาทจากต้นปีจนถึงเมื่อวานนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและแข็งเป็นอันดับสองของเอเชียต่อเนื่องมาหลายวันเข้าไปแล้วนี่แหละครับถึงถามท่านผู้ชมครับว่าตกลงท่านผู้ชมโอเคหรือไม่โอเค ถ้า รัฐบาลไทยโดยแบงก์ชาติและกระทรวงการคลังเนี่ยจะใช้มาตรการเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะกับคนที่ซื้อขายทองคำด้วยเงินบาทนะครับถ้าโอเคพิมพ์โอเคนะถ้าไม่โอเคพิมพ์ไม่โอเคส่งมาเลยนะฮะอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะมองเรื่องนี้ยังไงนะครับจริงๆถ้าถามเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับวงการลงทุนในตลาดหุ้นนะฮะหรือแม้แต่คริปโตล่าสุดเนี่ยนะครับก็ถือว่าประกาศเป็นกฎหมายออกมาแล้วนะฮะว่าการซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซี เฉพาะส่วนที่ได้กำไรไม่ต้องเสียภาษีแต่ขณะนี้ทองคำเนี่ยนะครับกำลังจะมีมาตรการภาษีธุรกิจเฉพาะออกมาเก็บทีนี้พอไปดูสถิติน่าสนใจนะฮะว่าคนทำคนไทยเนี่ยนะฮะลงทุนซื้อขายทองคำเนี่ยบนแพลตฟอร์มออนไลน์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงทีเดียวครับนั่นคือเหตุผลเนี่ยนะฮะที่ทางการก็คงจะดูตัวเลขสถิติออกมาแล้วว่าถ้าจะใช้เรื่องของมาตรการภาษีเนี่ยก็จะจับไปที่หนึ่งคนที่ซื้อขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์สองเป็นคนที่ซื้อขายโดยใช้เงินบาทเป็นหลักเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือจังหวะจากคนที่จะออกมานะครับดังนั้นก็อย่าลืมฮะเรื่องนี้ต้องติดตามกันวันนี้จะมีข่าวคืบหน้าจากทางด้านของแบงก์ชาติกันไหมกระทรวงการคลังกันไหมว่าตกลงจะใช้มาตรการนี้ไหมและถ้าใช้แล้วจะเก็บอัตราเท่าไหร่และจะมีผลวันไหนนะครับเตรียมตัวไว้นะฮะสำหรับใครที่ซื้อขายทองคำในบ้านเราเป็นเงินบาทถ้าเจอมาตรการนี้แล้วก็ใครโอเคพิมพ์โอเคใครไม่โอเคพิมพ์ไม่โอเคส่งมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ได้ว่ากันต่อไปนะครับ